สวัสดีครับอยู่กับผม ไออยู่กับช่องรถไถซิ่งเมืองสกลนะครับ ไอจะพามื้อนี้จะพามาเบิ่งไอ เอ็ม แปดห้า นะครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ ไถผานซีนะครับผานซีไงครับจักเป็นของตัวใดนะครับ แต่ว่าตาเราเหยียบแรงอยู่ดีครับตัวนี้ สุดจัด อ๋อ อืมอืม เลิกคัก ดินก็อย่าขาดดิผมว่าคุณนะ อือ ดินใน ฝนตกใส่น้ำน่ะ น้ำยังไม่แห้งเลย อืม เออ ขาดผ่านงี้ครับอีดีครับพี่น้อง ขาดผมว่า ดินอย่าขาดครับ ดินในฝนตกใส่นะ เพียงแค่แข้งผมเลยนี่ อืม เอาละครับต่ออีกยกสอง คือนี่แหละตรงนี้ผมว่าดินขาดนี่แหละมาเบิ้งครับรอบนี้ สมูหรือจา ตาแล้วอ่ะกาจะเล่าๆอ่ะอยู่น่าจะผมว่าน่าจะเจ็ดสิบนะ ถ้าขับแรงให้พูดนี่คนกับพูดหน่อยๆนึง อืมอืมอืม เอา ก็การเก็บมุมของแต่ละคนก็อาจจะบ่คือกันนะครับผมว่า ผู้ลางคนดึงสองอะผู้ลางคนก็ดึงทีเดียวก็มีนะครับ แต่ เฮ็ดจั่งใดก็ของไผก็เป็นสูตรของไผของมันนะครับ เฮ็ดดีก็มีงานต่อเฮ็ดบ่ดีก็ปีเดียวก็จอดคือกันแล้วครับ ทางนี้ก็รถจอดหลายกันครับ แต่ทางอื่นผมก็อาจจะบ่รู้นะ คันเฮ็ดดีคนก็สิเว้าไป ปากต่อปากเองครับ เราก็เฮ็ดเอาผลงานไว้ซะก่อน เฮ็ดดีๆไว้โลด เดี๋ยวก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ บ่ว่าจะรถอิหยังคือกันเบิดเลยนะครับ ว่าดินอยากขาดบ่ต้อง เออเสียงฟิวๆเลยนะครับ แต่ว่าพานเอาใบง่ายคักอีหลีนะครับ น่าจะไอ้ของ Ford ไอ้ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์มาผมว่าเอาแล้วตา ไปยังอีกเนาะ คือจอด เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ ไปยังตา
มันเคยมัดขาขาด
อ่า มันแห้งโพดว่ะ
ทำตอแล้ว
อ่า
ทำตอมาอยู่แล้ว
<laughs> ว่า
นี่ทำตออยู่หัน
มา อยู่นี่อ่ะ
มัน ต่อโคตรเลย อยู่บางเตะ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 
อืม สลักขาดเลยครับพี่น้อง เอาแล้วเราบรรเลงต่อ สอไปสอมาตาเราก็ เราว่าเฮ็ดให้อ้อยหลายนะครับคันนี้ก็บ่มีงวดนะครับ อีกคันหนึงก็เก้าห้านะครับ เก้าห้าก็บ่มีงวดคือกันแต่ว่า ยี่สิบสี่ก็เบิดงวดนะครับเบิดทั้งสามคันแล้ว ตาเราก็บ่ธรรมดากันตัวผมว่า ต่ออยู่นู่นน่ะเด้อ มึงตาเราเฮ็ดจังได ไถผ่านเลยวะ โอ้ผ่านผ่านผ่าน เอ้ยดินขาด หืมหืมหืม โอ้มันดีครับพี่น้อง เอ้ย เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อืม <laughs> แห้งโหดมา <laughs> ว่าต่ำมันลงหลวด <laughs> ครับไอ้ กะสอดเด็ดอีกแล้วนะครับ ขีดินเหลืองนะครับนี่ เง่าไปสุดพุ่นนะครับ มาเบิ่งกันครับว่า ตาเราสิรอดวะ แต่ว่าเหยียบสามารถเลยครับนี่ เพราะว่า ขาดทุนไม่ว่าลูกค้าพอใจ ว่าสั่นเด้อ อืมเอาแล้ว อ่า ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับก็ฝากติดตามช่องรถไถซิ่งเมืองสกลนำด้วยครับขอบคุณครับ